นะครับ วันนี้เราจะมาชิมซี่โครงหมูย่างกันนะครับ อันนี้ได้ซี่โครงมาโลหนึ่ง มาย่าง นี่ย่างเองนะครับทำเองเลย ไปครับ เดี๋ยวไปลองชิมกันนะครับซี่โครงหมูย่าง นี่ ว้าวไป นี่ ราดซอสหน่อยนะซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิว ไปครับ ซอสนี่อย่าได้ซื้อมากินนะครับยี่ห้อนี้ เข้มข้นเกิน ปั๊บ ไปชิมกันครับ ซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิว เด็ด อันนี้ผมหมักไว้นิดนึงนะแล้วก็ย่าง กินคู่กับซอสมะเขือเทศนี่เด็ดเลยนะ เฮ้ยอร่อยเกินครับ เกินคำบรรยายจริง เด็ดจริงฮะ สุดยอด เอาครับเพิ่มอรรถรสในการกินหน่อย ไวน์แดงปี50นะครับ วันนี้ไวน์แดงหมดได้ไวน์ชมพูมานะ จัดไปครับได้เหมือนกัน สุดยอดครับไปต่อ ซี่โครงหมูย่างทำกินเองง่ายๆ เด็ดจริงมีกระดูกอ่อนด้วยนะ ต้องฟันดีๆหน่อยนะครับถ้าฟันไม่ดีนี่เรียบร้อยแล้ว จะอร่อยครับไม่เหนียวเลย ซี่โครงหมูย่าง เด็ดจริง จัดไปอีกหนึ่งอันครับ ดูครับชิ้นนี่มีที่โครงอ่อนเลยนะ กรึบๆนะอร่อยมาก ไป ซอสมะเขือเทศไป โหโคตรเด็ดอ่ะ นี่สุดยอดเลยครับ ไปครับนุ่มๆช่ำๆเลย ไม่มีคำบรรยายครับอร่อย ไม่กินกับซอสมะเขือเทศนะมันเข้ากันมากเลยนะ ย่างใหม่ๆร้อนๆเด็ดมาก เด็ดเกินอ่ะ คือย่างแล้วมันหอมมากนะ หอมแล้วปรุงรสนิดหนึ่งมันมีรสชาติหน่อยๆ แล้วมันได้ซอสมะเขือเทศนิดหนึ่งนะ โคตรเด็ด เด็ดมาก ใครสนใจลองไปทำกินได้นะครับทำแบบง่ายๆเลย แล้วอร่อยด้วยนะ แค่หมักแค่อะไรนะ ซีอิ๊วขาวซอสภูเขาไอ้ซอสปลาเขียวนะ แล้วก็ซอสหอยนางรมรสดีหน่อยแค่นั้นเองครับ กินคู่กับซอสมะเขือเทศนะเด็ดเลย เอาดับคาวนิดนึงครับ ไวน์ชมพูวันนี้นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมาทำอะไรกินอีก ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องโต้งปืนโตครับ บาย อร่อยเกิน หยุดไม่อยู่ ไป อีกสักชิ้นดิ อื้อหือ อื้อหือ